พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าคนมีปัญญานั้นต้องรู้จักแสวงหาปัญญาจากสิ่งซึ่งคนทั่วไปมองไม่เห็น หลักตรงนี้มีอยู่ง่ายๆว่าในดีมีเสียในเสียมีดีฉะนั้นพระอาจารย์คิดว่านอกจากละครจะดีหรือไม่ดีสิ่งที่ต้องเรียกร้องต่อมาก็คือผู้ชมเนี่ยมีท่าทีในการดูที่ดีพอหรือเปล่า เช่นอย่างดอกส้มสีทองเนี่ยอย่างเรยาก็ทำไม่ดีต่อแม่ใช่ไหม ถ้าเราดูตื้นๆเราก็จะเห็นว่าอู้เด็กคนนี้ก้าวร้าวไม่ให้ลูกดูแล้วเดี๋ยวลูกก็มาก้าวร้าวกับแม่แต่ถ้าเราดูอย่างวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์เราจะเห็นว่าที่เขาเอาแต่ใจก็เพราะว่าแม่รักลูกมากเกินไป แม่เอาแต่ใจลูกปล่อยให้ลูกเอาแต่ใจตัวเองในที่สุดลูกก็กลายเป็นลูกบังเกิดเกล้าแม่ก็กลายเป็นบ่าวข้าช่วงใช้ของลูกไป เห็นไหมถ้าดูอย่างนี้เราก็ได้รู้เลยว่าโอ้ตายละการเป็นแม่อย่างนี้นี่ไม่ดีเลย เราก็ได้คติในการเลี้ยงลูกใช่ไหมล่ะ หรือถ้าดูต่อไปว่าเอ๊ะทำไมเรยาเนี่ยต้องวิ่งไล่จับผู้ชายทั้งเรื่องเลย ก็ตอบได้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเพราะว่าตอนเล็กๆเรยาถูกกระทำจากบ้านใหญ่ ถูกกดขี่ข่มเหงสารพัดเธอจึงอยากจะสูงถึงขนาดตั้งชื่อตัวเองว่าน้องฟ้า เพื่อที่จะได้ทะเยอทะยานไปให้พ้นจากการถูกกระทำย่ำยีใช่ไหม แต่เรยาก็ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือด้วยแต่งตัวไปโรงเรียนไปมหาวิทยาลัยทุกวันแต่ไม่เคยไปถึง นั่นก็เป็นเหตุให้ไม่มีความรู้ที่เป็นเรื่องเป็นราวถ้าดูในประเด็นนี้เราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่ไงเอาไปสอนลูกนะถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะชีวิตจะย่ำแย่ขนาดนี้นะเห็นไหมมันก็มีแง่มีมุมให้เราสอนได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ละครเรื่องนี้ดูให้ดีก็มีธรรมะ แต่ถ้าดูไม่ดีเราก็จะเห็นว่ามีแต่แบบอย่างที่ไม่ดีมากมายจะดูละครให้ดีนะต้องถือหลักดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว ถ้าเราถือหลักอย่างนี้เราจะเห็นว่าทุกความเลวย่อมมีที่มา ทุกความดีก็ย่อมมีเหตุผลฉะนั้นเราดูไปพิจารณาไปเราก็จะเห็นว่าดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวเราจะได้รับบทเรียนมากมายแม้จากเรื่องซึ่งใครๆบอกว่าไม่ดีแต่ดูเป็นก็จะเห็นธรรมดำจะชัดเจนก็ต่อเมื่อมีขาว ขาวจะชัดเจนก็ต่อเมื่อมีดำเราต้องพร้อมยอมรับโลกทั้งสองด้านฉะนั้นเราต้องมีภูมิคุ้มกันถ้าเราเจอแต่คนดีๆเนี่ยเราเดินออกจากบ้านไปไปเจอคนเลวเราจะรู้ทันไหม คุณไม่มีทางหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ทั้งดีทั้งไม่ดี ดีเรียนเอาไว้เป็นแบบอย่างไม่ดีรู้เอาไว้เท่าทัน นั่นคือสิ่งที่เราควรจะได้จากละครเรื่องดอกส้มสีทอง